อายุ 30 กว่ายังจำเป็นจะต้องเรียนต่ออยู่อีกไหม แล้วต้องอายุเท่าไหร่ถึงไม่ควรจะเรียนต่อ ทุกคนครับวันนี้แม็กมาที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลก แม็กมาสมัครเรียนแพทย์แผนไทยสาขาผดุงครรภ์และการนวดไทยเพิ่มเติมครับ ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนให้ความรู้กับตัวเอง เพราะความรู้นี่แหละคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดและจะติดตัวเราไปจนวันตาย เรื่องเรียนเนี่ยเป็นปมในใจของแม็กตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ คือทางบ้านน่ะไม่ค่อยมีเงิน support ในเรื่องเรียนสักเท่าไหร่ และทางบ้านก็จะสนับสนุนให้หางานทำมากกว่าเรียนต่อ แต่แม็กก็ดิ้นรนหางานทำไปด้วยเรียนไปด้วยจนเอาตัวเองจบปริญญามาจนได้นะครับ หลังจากจบปริญญาตรีแล้วหางานทำเองนะครับแม็กรู้เลยว่าความรู้เนี่ยสำคัญมากๆ ความรู้เนี่ยเป็นใบเบิกทางให้เราได้งานดีๆ เงินดีๆ แล้วก็สังคมที่ดี เดี๋ยวก็จะมีคนมาแย้งว่าไม่จำเป็นต้องเรียนสูงๆก็สามารถประสบความสำเร็จได้ อันนี้แม็กไม่เถียงเลยนะครับ จะเรียนสูงเรียนต่ำทุกคนก็สามารถประสบความสำเร็จได้จริงครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือความรู้เนี่ยมันเปิดโอกาสให้เราประสบความสำเร็จได้มากกว่า ยิ่งเรามีความรู้มากขึ้นมีทักษะหลาย ๆ ด้าน มันเพิ่มโอกาสให้เรามีชีวิตรอดในยุคปัจจุบันได้ครับ ยุคที่การแข่งขันสูงมาก แล้วถ้าเรามีทักษะหลาย ๆ ด้านเนี่ยมันก็เพิ่มโอกาสในการทำเงินให้เราได้มากขึ้นด้วยครับ ในวันนี้ที่แม็กมีทุกอย่างพร้อมแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกำลังทรัพย์หรือเรื่องเวลา ถึงแม้ในตอนนี้แม็กจะอายุ 30 กว่า แต่แม็กก็อยากเพิ่มโอกาสดีๆให้กับตัวเองครับ แล้วตัวแม็กเองก็มองว่าอาชีพการเป็นหมอเนี่ยมันเป็นอาชีพที่โคตรมีเกียรติ เป็นอาชีพแค่ไม่กี่อาชีพนะครับที่สามารถสร้างรายได้ได้ แล้วก็ยังสามารถสร้างบุญสร้างกุศลได้ด้วยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญและความใฝ่รู้เพิ่มเติมด้วยนะ ถึงแม้ตอนนี้แม็กจะเรียนแพทย์แผนไทยมา 3 ปี และมีใบประกอบวิชาชีพแล้ว แม็กยังคิดเสมอเลยครับว่าตัวเองยังอ่อนประสบการณ์ แม็กไม่ได้ทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะครับ แต่แม็กจะทำตัวให้เป็นภาชนะที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรองรับน้ำใหม่ที่พร้อมจะเติมเข้ามาเสมอ แม็กคิดว่าการจะเป็นหมอที่ดีได้เนี่ยต้องหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติม เพราะแม็กคิดว่าเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเอาไว้ใช้รักษาคนไข้ให้หายจากโรคครับ ใครที่สนใจอยากมาเรียนแพทย์แผนไทยรุ่นเดียวกับแม็กตอนนี้ทางวิทยาลัยกำลังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ อายุไม่เกี่ยวขอแค่มีใจอย่างเดียวตามมาเรียนด้วยกันนะครับ มาเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกันกับแม็กนะ